ท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นร้อนทะลุองศาอีกแล้วครับโดยเฉพาะในหมู่แฟนๆที่ติดตามกีฬาวอลเลย์บอลกับประเด็นชายจริงหญิงไม่แท้ของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามครับซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าข่าวซีดปากของแฟนๆก็เกิดขึ้นจริงๆครับเมื่อทางเวียดนามเนี่ยได้มีการรายงานข่าวว่าเหงียนทิ Bich Tuyen หรือที่คนไทยเรียกกันแบบลำลองว่าตู้เย็นเนี่ยครับได้ขอถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพครับ โดยต้องบอกว่าเป็นการประกาศถอนตัวที่หลายๆคนก็อาจจะคาดหมายไว้แล้วครับว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้แหละและสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงๆครับ การประกาศถอนตัวครั้งนี้ครับสื่อในเวียดนามกล่าวว่าเป็นเหตุผลของ Bich Tuyen เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับซึ่งสำหรับคนที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะได้เนี่ยก็ต้องบอกว่านี่เป็นเหตุผลที่ไม่ใช่เหตุผลครับ ซึ่งจากการถอนตัวครั้งนี้นอกจากจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและชาวอาเซียนมากแล้วนะครับแฟนกีฬาชาวเวียดนามเองก็เริ่มคอมเมนต์ตีกลับวิจารณ์ทีมชาติและสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามเองมากขึ้นแล้วครับเป็นทวีคูณเลยฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาอ่านให้ได้ฟังกันครับแต่กลับมาที่ประเด็นการถอนตัวในครั้งนี้ก่อนครับค่อนข้างแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วครับว่า Bich Tuyen เนี่ยต้องมีปัญหาในเรื่องความกระจ่างด้านเพศของตัวเองอย่างแน่นอน 1,000,000% ครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเนี่ยถือว่าเป็นเวทีสูงสุดนะครับท่านผู้ชมเป็นทัวร์นาเมนต์ในฝันของนักวอลเลย์บอลทั่วโลกถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยก็ต้องเปรียบได้กับการแข่งขันบอลโลกเนี่ยนะครับซึ่งทีมชาติเวียดนามเองเนี่ยเขาเพิ่งมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับถือว่าเป็นก้าวแห่งการพัฒนาที่สำคัญมากๆในประวัติศาสตร์วงการวอลเลย์บอลของเขาหรือแม้แต่ในประวัติศาสตร์วงการกีฬาเวียดนามอีกครั้งหนึ่งเลยด้วยซ้ำครับ เหตุผลที่นักกีฬาเวียดนามจะถอนตัวในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยต้องบอกว่าควรที่จะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเท่านั้นครับถ้าจากการเป็นความยิ่งใหญ่อย่างที่บอกไปส่วนเหตุผลของ Bich Tuyen ในครั้งนี้ดูไม่มีน้ำหนักเอาซะเลยท่านผู้ชมครับคิดเหมือนกันใช่ไหมฮะ ทั้งที่ตนเองเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาตัวหลักในการทำคะแนนให้กับทีมมากมายขนาดนี้ในปัจจุบันด้วยครับ แต่ในความเป็นจริงครับเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะมองออกครับว่าการถอนตัวในครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่จะโดนตรวจเพศอย่างแน่นอนครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์หรือผลกระทบที่ชัดเจนมากๆจากกรณีที่ทีมวอลเลย์บอลรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีของเวียดนามเนี่ยถูกจับตรวจคุณสมบัติ และปรากฏว่ามีนักกีฬาขาดคุณสมบัติจริงๆ1คนครับก็คือดั่งทีฮงหรือที่คนไทยเรียกกันว่าตู้แช่เนี่ยนะครับซึ่งทาง FIVB เนี่ยเขาประกาศออกมาว่า ไม่ผ่านคุณสมบัติแต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนหรอกครับว่าเป็นเรื่องการตรวจเพศไม่ผ่านเพียงแต่ใช้คำรวมๆว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่ผ่านคุณสมบัติ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของมารยาทนะครับว่าไม่อยากจะระบุชัดเจนออกไปให้อับอายกันนะครับ ซึ่งนั่นส่งผลให้ทีมเวียดนามโดนปรับแพ้ในทุกการแข่งขันที่ตู้แช่ลงแข่งครับแล้วก็ตัดรายชื่อตู้แช่ออกจากการแข่งขันทันทีเลย และนอกจากนี้ก็ยังจะมีการยื่นเรื่องต่อครับว่าจะพิจารณาบทลงโทษแก่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามในขั้นต่อไปยังไงด้วยนะครับซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเชือดไก่ให้ตู้เย็นดูเชือดไก่ให้ลิงดูแบบออกอาการเลิ่กลั่กกันทั้งวงการวอลเลย์บอลเวียดนามจริงๆครับเพราะแม้ FIVB จะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าตรวจเพศไม่ผ่านแต่มองจากดาวอังคารครับถ้าไม่หลอกตัวเองจริงยังไงก็ต้องรู้ครับว่ารายของตู้ ยังไงก็ต้องรู้ครับว่าเป็นเรื่องของการตรวจเพศแน่นอน ในรายของตู้แช่เนี่ยครับนี่ก็ต้องบอกเลยว่ารูปร่างกล้ามเนื้อ physical หน้าตาสันกรามอะไรต่างๆเนี่ยก็คือผู้ชายชัดๆครับต่อให้เป็นเพศก้ำกึ่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโครโมโซมเพศชายก็ต้องมากกว่าเพศหญิงเยอะๆแน่นอนครับพอหันกลับมาดูที่ Bich Tuyen หรือว่าตู้เย็นเนี่ยโอ้โหยิ่งชัดกว่าตู้แช่นะครับท่านผู้ชมหัวไหล่เอยกล้ามเนื้อส่วนต่างๆเอยน่องขาเอยโครงหน้าลูกกระเดือกเอยพละกำลังเอยเอานักสรีรวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาคนไหนมาดูก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า you are not a woman ครับยิ่งกว่าตู้แช่เยอะครับ พอเห็นกรณีของตู้แช่โดนแบนนะครับท่านผู้ชมทางเวียดนามว่าแน่นอนว่าเขาต้องมีการประชุมพูดคุยปรึกษาหารือกันแน่นอนครับว่าคงจะต้องเครียดแบบไมเกรนขึ้นครับว่า คิดดูครับว่าทัวร์นาเมนต์จะถึงอยู่แล้วในไม่กี่วันนะครับเวียดนามยังไม่ส่งรายชื่อนักกีฬาให้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันเลยนะครับนี่มันมีพิรุธมากขนาดไหนคือใจนึงเนี่ยเขามาแข่งชิงแชมป์โลกครั้งแรกเขาก็คงอยากทำผลงานให้ปังที่สุดครับและการทำผลงานให้ปังที่สุด มันก็หนีไม่พ้นการที่ต้องพึ่งตู้เย็นให้เยอะที่สุดครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย 2-3 ปีที่ผ่านมาลองสังเกตดูครับแมตช์ไหนไม่มีตู้เย็นเนี่ยบางแมตช์ถึงขนาดว่าแพ้อินโดนีเซียก็มีนะครับแต่พอเห็นกรณีตู้แช่ทางเวียดนามเขาย่อมรู้อยู่แก่ใจครับว่าถ้าเขาส่งตู้เย็นมาก็มีความเสี่ยงที่จะโดนจับตรวจคุณสมบัติเหมือนกันแน่นอนและถ้าโดนตรวจไม่ผ่านคราวนี้นอกจากจะโดนตัดชื่อนักกีฬาหรือปรับแพ้แล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบหนักกว่าเก่าครับเพราะถือว่าเป็นการทำผิดซ้ำสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามอาจถึงคราวต้องโดนแบนจากการแข่งขันระดับนานาชาติไประยะหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดขึ้นจริงๆและในส่วนของตู้เย็นเองเนี่ยถ้าเขาถูกเปิดเผยว่าไม่ใช่หญิงแท้ส่งผลจะไม่ใช่แค่ในทีมชาติไม่ใช่แค่ว่าเขาจะเล่นทีมชาติหญิงไม่ได้นะครับแต่อนาคตการแข่งขันกีฬาอาชีพรายได้อีกมหาศาลของตัวเขาเนี่ยจะหายวับไปในทันทีนะครับแล้วทรงแบบนี้แม้ว่ามาเล่นทีมหญิงจะได้เปรียบเขาหมดแต่ถ้าไปอยู่ทีมชายนี่ต้องบอกว่าฝีมือธรรมดามากครับไม่ได้ขี้เล็บทีมชาติผู้ชายเลยครับแล้วท่านต้องเปลี่ยนเพศไปตามจริงเนี่ยเขาจะมีชีวิตในอนาคตอย่างไรท่านผู้ชมลองคิดดูครับ แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเหตุผลที่กล่าวมาเนี่ยทำให้ทางเวียดนามเองเขามองเห็นแล้วว่ายังไงถ้าส่งตู้เย็นมายังไงเนี่ยก็มีแต่ความพินาศรออยู่ครับและแน่นอนว่าการตัดสินใจถอนตัวแบบนี้ย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนมากๆเลยครับว่ากรณีเรื่องเพศของ Bich Tuyen ไม่ใช่เรื่องเล่นครับไม่ใช่แค่เรื่องบูลลี่เฉยๆแต่นี่คือการเล่นเกมนอกกติกาของจริงครับที่ผมเองก็เชื่อว่าเวียดนามเขารู้อยู่แก่ใจมาตลอดแน่นอนครับว่า Bich Tuyen คือเพศอะไร แต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงครับถ้าเป็นเพศหญิงจริงเนี่ยไม่มีอะไรต้องกลัวเลยครับยังไงก็จะไม่มีทางถอนตัวจากทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกแน่นอนซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ใช่แค่เกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศตัวเองนะครับแต่หมายถึงการ โอกาสที่จะได้เฉิดฉายโชว์ฝีมือให้โลกได้เห็นและต่อยอดสู่อนาคตอาชีพนักวอลเลย์บอลในอนาคตอีกยาวไกลเลยครับ ซึ่งอีกัวนูบอสโควิชกาบี้หรือตัวแบกทีมในระดับโลกอื่นๆเนี่ยเขาไม่เคยมีใครถอนตัวจากทีมหรือทัวร์นาเมนต์สำคัญด้วยเหตุผลอะไรแบบนี้หรอกครับท่านผู้ชม ครับคิดดูว่าเรื่องนี้คนเวียดนามเขาต้องหลอกตัวเองหรือสะกดจิตตัวเองขนาดไหนครับแค่น้องบีมพิมพิชยาของเราเนี่ยพิมพ์ตอบคอมเมนต์ว่า I am a woman เนี่ย ยังไม่ทันเอ่ยชื่อใครด้วยนะครับก็เป็นที่ร้อนรนโกรธเกรี้ยวทั้งประเทศเลยถ้าเขาไม่ทำผิดจริงในเบื้องลึกจิตใจไม่รู้สึกเอ๊ะกับคนของตัวเองจริงเนี่ยมันไม่ออกอาการดิ้นกันขนาดนั้นหรอกครับท่านผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวไปดูกระแสในโซเชียลกันบ้างครับอย่างที่บอกกันไปตอนต้นว่าคนเวียดนามเองตอนนี้กระแสเริ่มตีกลับแล้วครับในเพจของเวียดนามครับพาไปดูโอ้โหต้องบอกว่าไฟลุกฟ้าแลบแป๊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 บกันเลยครับ คอมเมนต์แรกอันนี้โอ้โหแซ่บมากครับเขาเป็นคนเวียดนามที่มาคอมเมนต์บอกครับว่า ทำไมคุณเนี่ยก็คือตู้เย็นเนี่ยไม่ออกไปเผชิญโลกและชี้แจงความเป็นจริงสักครั้งล่ะทุกครั้งที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการตรวจเพศของคนเนี่ยคุณก็ถอนตัวตลอดไอ้สโมสร AVC ปี 2023 มาครั้งหนึ่งแล้ว และครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งคุณตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนสงสัยเรื่องเพศของคุณตลอดเวลาหรือเปล่าหรือยังไงและการแข่งขันซีเกมปลายปีนี้คุณจะไปแข่งหรือเปล่าหรือคุณจะถอนตัว แฟนบอลแฟนกีฬาเวียดนามที่ปกป้องคุณเนี่ยเขาก็ไปต่อสู้ไปคอมเมนต์ด่ากับต่างชาติทั้งวันทั้งคืน ต้นไม้ที่แข็งแกร่งจริงเนี่ยเขาไม่กลัวความตายหรอกแต่ถ้าหากว่าคุณมีปัญหากับเพศของตัวเองของคุณจริงๆก็จงหยุดซะแล้วให้โอกาสนักกีฬาคนอื่นมาเพื่อแข่งขันเพื่อประเทศชาติแทนเพื่อความเป็นธรรมให้กับทีมของชาติอื่นๆด้วย แล้วคุณจะไปถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้คุณจะไปเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยที่เป็นคู่แข่งได้ยังไงโหท่านผู้ชมอันนี้คนเวียดนามเขาคอมเมนต์เองนะครับ แล้วก็มีคนเวียดนามเนี่ยมาตอบกลับคอมเมนต์เนี่ยครับว่าถึงณเวลาเนี้ยเราจะไปเถียงกับคนไทยตรงๆยังไงเนี่ยเราไม่สามารถ ที่จะเถียงกับคนไทยได้แล้วหรือไม่สามารถที่จะปกป้องคุณต่อไปได้แล้วนะครับอีกคนนึงก็มาคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์แรกครับว่า สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามกับนักกีฬาเวียดนามเนี่ยเล่นตลกอะไรกันเหมือนแฟนกีฬาชาวเวียดนามเนี่ยโดนหลอกไปวันๆเลยนะครับโอ้โหนี่คอมเมนต์แรงมากนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า อันนี้คอมเมนต์เนี้ยเป็นคอมเมนต์ที่อาจจะยังเข้าข้างอยู่ครับก็พยายามที่จะไม่ด่าทอนักกีฬาเขาก็บอกว่าไม่ว่าใครจะพูดยังไงครับเขาก็ยังสนับสนุนการตัดสินใจของ Bich Tuyen หรือตู้เย็นอยู่นะครับไม่ใช่แค่การปกป้องตัวเขาเองแต่เป็นการปกป้องประเทศชาติก็คือปกป้องเวียดนามด้วยนะครับ จากคอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตอบกลับครับซึ่งเป็นคนเวียดนามครับเขาก็บอกว่า Bich Tuyen เนี่ยมีปัญหาทางจิตใจมากเลยเคย ไม่ไปเล่นทีมชาติก็เพราะแรงกดดันจาก โซเชียลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันเข้าใจได้นะครับแล้วเขาบอกว่ายังคงสนับสนุนหรือเชียร์ Bich Tuyen ต่อไปนะครับ ขณะที่ยังมีคนมาตอบกลับแล้วไม่เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้เหมือนกันเขาก็บอกว่า ปกป้องประเทศชาติยังไงไอการที่ถอนทีมก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแป๊บเดียวเนี่ยเป็นการทำให้ทีมเสียหายครับเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับยอมรับไกลๆนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ take ฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าถึงได้ถอนตัวจากการแข่งขันแบบนี้นะครับเขาบอกว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ย ทุ่มเททรัพยากรทุ่มเทเงินทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะสร้างนักกีฬาขึ้นมาแต่ถึงเวลาที่จะต้องไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์สำคัญนักกีฬาที่สมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยกลับมาถอนตัวนี่ไม่ใช่เรื่องปกติครับ แล้วก็มีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์นึงเขาก็บอกว่า นี่ไม่ใช่การปกป้องประเทศครับนี่เป็นเรื่องของคนที่ขี้ขลาดมากๆครับไม่เห็นใจทีมไม่เห็นใจประเทศชาติถ้าจะถอนตัวเนี่ยควรจะถอนตัวไปตั้งแต่ไอ้ที่ตู้แช่เนี่ยมีปัญหาแล้ว พอถึงการแข่งขันจะเริ่มแล้วมาถอนตัวแบบนี้มันส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงต่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้ตู้เย็นเนี่ยควรจะถอนตัวจากวอลเลย์บอลทีมชาติไปเลยอายุ 25 ปีแล้วโตมากแล้วที่จะคิดอะไรได้มากขึ้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าหลายๆคอมเมนต์แรงไม่แพ้คอมเมนต์คนไทยนะครับจริงๆเนี่ยยังมีคอมเมนต์อื่นที่อยากอ่านให้ฟังแต่ว่าฉันคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าคนเวียดนามเองเขาก็ค่อนข้างจะตาสว่างกันมากขึ้นคนเวียดนามส่วนใหญ่เขาฉลาดท่านผู้ชมครับเขาค่อนข้างโตมากกว่าคนประเทศทางขวาของเราเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไอการที่ถอนตัวของตู้เย็นในครั้งนี้บอกเลยว่านอกจากจะทำให้คนไทยสะใจหรือสามารถแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันยังทำให้คนเวียดนามเองเริ่มเอ๊ะมากขึ้นแล้วว่าอ๋อหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยก็โดนหลอกมาตลอดเหมือนกันวะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับการที่ทีมชาติไทยเราแพ้ต่อเวียดนามในการแข่งขัน CV League ล่าสุดเนี่ยแม้ว่าเราจะต้องก้มหน้ารับผลการแข่งขันก็จริงแต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างกระจ่างในใจคนทั้งอาเซียนแล้วครับว่าทีมหญิงไทยเราเนี่ยไม่ได้แพ้ทีมหญิงเวียดนามนะครับแต่เราแพ้ทีมผสมเวียดนามและขนาดว่าเขามีเพศอื่นมาผสมเนี่ยก็ยังทำได้แค่เบียดชนะเราแบบสูสีในบ้านด้วยนะครับ วงการกีฬาเวียดนามพัฒนาขึ้นมาก็จริงนะผู้ชมครับแต่ถ้าอนาคตเขายังใช้วิธีไม่แฟร์แบบนี้และเอาอคติความเป็นชาตินิยมมาบังตาตัวเองบังตากองเชียร์พวกเดียวกันเองไปตลอดแบบนี้เขาก็จะไม่สามารถพัฒนากีฬาได้จริงๆเพราะว่าภาพลวงตาอะไรพวกนี้นี่แหละครับสุดท้ายแล้วผู้ชมครับก่อนจากกันไปในคอนเทนต์นี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกของประเทศเรานะครับภาพความสวยงามต่างๆกำลังเกิดขึ้นและ อีกมากมายเลยที่เราจะได้เห็นความชื่นใจที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราเป็นโอกาสที่จะทำให้คนหลงรักเมืองไทยของเรามากขึ้นครับและเราจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกของประเทศเราด้วยและยังมีเกร็ดน่ารักน่ารักของนักกีฬาชาติต่างๆที่มาเมืองไทยอีกมากมายที่แอดมินรวบรวมไว้แล้วเดี๋ยวคงมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ชมกันแบบชื่นใจต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหลายท่านคงอยากฟังเรื่องของตู้เย็นมานานแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราคงได้กลับมาเจอกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งแล้วก็เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับ